ที่นอนเขาเรียกว่าผ้าเดนิม เวลานอนนอนกับพื้นเขาผ้านี่ปู ก็ไปถามชาวเหมือง ถามขายชาวเหมืองชาวเหมืองบอกโอ้ยยูไม่ต้องมาขายหรอกผ้าฉันมีผ้าปูนอนมันหนาปึกจะตายมันทนทาน ตั้งแต่เดินทางมาฉันยังใช้อยู่เลย นายรีวายก็บอกอ้าวแล้วยูอยากได้อะไร consumer insight สำคัญนะฮะพยายามถาม consumer เขาอยากได้อะไร เขาก็บอกว่าเขาอยากได้กางเกง หนาๆเพราะเวลาร่อนทองเขาต้องไปคุกเข่าอยู่ในลำธารแล้วก็ร่อนทอง กางเกงคอตตอนสมัยก่อนขาดหมด นายรีวาย พลิกโอกาสเป็นพลิกวิกฤตเป็นโอกาส เอาผ้าเดนิมมาตัดกางเกงเลยขายรวยเละเลย เห็นไหมฮะเสร็จแล้วสร้างจุดจดจำสร้างบุคลิก ว่ามันทนทานด้วยการใช้โลโก้รีวายเป็นอะไรครับ ม้าสองตัวกระชากกางเกงคุณว่าขาดไหม ผมว่าขาดแต่โลโก้เขาไม่ขาด <laughs> แล้วก็ที่สำคัญคุณเห็นหมุดตามกางเกงไหมฮะ ไม่ใช่นายรีวายคิดนะฮะมีคนคิดขึ้นมาแล้วรีวายเขาเห็นเขาก็ไปซื้อสิทธิบัตร เอามาตอกเขาเป็นเจ้าแรกที่เอามาตอกหมุดกางเกง เป็นสิทธิบัตรของรีวายสิทธิบัตร10 ปีหมด10 ปีเจ้าอื่นก็เลียนแบบ เพราะนั้น อะไรก็ตามคุณต้องมีเรื่องเล่า ผมทำโรงแรมเนี่ยก่อนสร้างเสร็จ ผมมีเรื่องเล่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เรื่องเล่าของแบรนด์ จะเป็นเรื่อง ที่เป็นเรื่องประวัติยาวเหยียดหรือคุณจะหามุมเล่าหลายๆวิธีการคุณหาได้หมดเดี๋ยวผมจะลองเล่าเรื่องของปิงนคราให้คุณฟังดีไหมฮะ แต่ก่อนจะเข้าปิงนคราไปแค่นี้ก่อนอันที่สอง Brand Representative ส่วนใหญ่สินค้าหลายๆ สินค้าดังเนี่ยที่มีแบรนด์เนี่ยก็จะมี representative คิดถึง Volkswagen คุณคิดถึงอะไรครับ ฮะผมเดาใจคุณถูกเลย คุณคิดถึงรถเต่า เพราะ ทั้งลายการผลิตเนี่ยรถเต่าเป็นตัวเก่งของ Volkswagen นะฮะ เมื่อกี้เพิ่งคุยกับคุณพรทิวา นิสสันละฮะ <laughs> นิสสันตอนนี้ตัวเก่งคืออะไร <laughs> เทียน่าหรือตัวไหนนะฮะหรือแม้กระทั่ง ถ้าพูดถึงบุคคล representative เนี่ยในหนึ่งตระกูลเนี่ยก็จะมีคนดัง นะฮะอย่างเช่นตระกูลของเคนเนดีเนี่ย คุณคิดถึงใครคุณคิดถึงจอห์นเอฟเคนเนดี ทั้งที่จอห์นเอฟเคนเนดีตายไป 40-50 ปี ทำไมคุณยังคิดถึงแต่จอห์นเอฟเคนเนดีเพราะเขาเป็น representative เพราะนั้นถ้าแบรนด์ของคุณดี คุณเอาแบรนด์คุณเอาตัวเก่งของคุณนำ เช่นของคุณทำสปา สปาของคุณอาจจะ เรื่องน้ำมันดีมาก หรือว่าการนวดอะไรสักอย่างดีที่สุด คุณต้องเอาตัวนั้นเป็นตัวนำ เพื่อพา ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของคุณตามไป ถูกต้องไหมฮะ อย่างเช่น สมมุติว่าหลุยส์วิตตอง ตัวเก่งของเขาคือตัวพิมพ์ลายใช่ไหมฮะแต่ตอนหลังเขาออกรุ่นเยอะแยะมาหมด แต่เขายังมีตัวเก่งของเขาเป็นตัวนำเป็นธงนำอยู่ นะครับ แต่ปิงนคราเนื่องจากผมมีโรงแรมเดียว ผมก็เลยไม่มี representative ถ้าหากอีกหน่อยผมมีหลาย ๆ โรงแรม คนก็จะคิดถึงโรงแรมที่เชียงใหม่ว่าอาจจะเป็น representative ของแบรนด์ปิงนคราทั้งประเทศ สมมติอีกหน่อยผมมี 10 โรงทั่วประเทศ ก็อาจจะคิดถึงโรงที่เชียงใหม่อย่างนี้เป็นต้น นี่คือ representative หรือแบงค์ด้วยซ้ำ อย่างของท่านอาจจะมีสมมติว่าปล่อยกู้ อาจจะมีตัวนี้ตัวเก่งขายเลย เหมือนประกันเหมือนกัน จะมีขายตัวเก่งไม่กี่อย่าง เอานี้ไปขายก่อนแล้วที่เหลือขายพ่วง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 มานะฮะ อันที่สามแบรนด์ต้องมี personality อันนี้ ยากหน่อย แต่อยากให้ทาย กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยใช้สินค้าเหมือนกัน นะฮะถามว่าเขาใช้อะไร อ้าวโทษที สินค้านั้นไม่มีโชว์อยู่ในนี้เลย คุณว่าเขาใช้อะไร อ้าวผมหินให้ ถ้าเขาใช้ รถจักรยานยนต์ต้องยี่ห้ออะไร เห็นไหมฮะทำไมไม่ใช่ Honda Dream ล่ะครับ เพราะว่าเขามีบุคลิกใช่ไหมฮะ กลุ่มฮาร์เลย์มีบุคลิกของตัวเอง กลุ่มฮาร์เลย์เป็นกลุ่มที่ไม่ยอมใส่เสื้อหนังสี อื่นนอกจากสีดำ ทำไมอย่างนั้น เขาสร้างบุคลิก ผมไม่ทราบว่าฮาร์เลย์สร้างให้คนหรือคนสร้างให้ฮาร์เลย์แต่ถ้าแบรนด์ที่ดีจะสื่อสารการตลาดกันตลอดเวลา ผมคิดว่าฮาร์เลย์ก็คงจะออกแฟชั่นมา แล้วก็พยายามสร้างกระแส เหมือนกันฮะทำไมวันนี้ผมแต่งตัวอย่างนี้ ไม่ได้ว่าผมไม่ได้ให้เกียรติท่านนะครับ ผมกำลังสร้าง personality เพราะว่าโรงแรมผมสีขาว โรงแรมผมย้อนยุค ผมก็ใส่ให้ดูย้อนยุคใส่สีขาวไม่รู้ย้อนยุคหรือเปล่า นะฮะ ก็เป็นการสร้างแบรนด์เล็กๆน้อยๆอยากให้ท่านดูว่าการสร้างแบรนด์มันทำได้ทุกมุมนะฮะ แล้วเห็นโฆษณานี้คิดถึงอะไรล่ะครับ ถ้าเป็นสินค้าแล้วครับ โคโลน เหรอฮะ แสดงว่าการป้องกันสูบบุหรี่ของเราได้ผล คิดถึงอะไรครับ มาโบโล ใช่ไหมฮะ โอเคอันนี้ชัดกว่า แบรนด์ดีจะมีจุดจดจำ มี identifier ถ้าทายไม่ถูก อะไรครับยี่ห้อ เขาจุดจดจำของเขาคือสีจุดจดจำของเขาคือเชฟ เพราะนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นโลโก้อย่างเดียวที่เป็นจุดจดจำของแบรนด์ จะเป็นสีก็ได้ไม่งั้น เคยสังเกตไหมฮะไทยพาณิชย์ตอนนี้ มาแรงมากเขาใช้ม่วงกับเหลืองซึ่งเมื่อก่อนเขาไม่ใช่ เพิ่งมาใช้เมื่อผมคิดว่า5 ปีที่แล้วนี่เอง แต่เขาบุกเรื่องสีมากจนตอนนี้เห็นแต่ไกลว่าม่วงม่วงใช่แล้ว ATM ของไทยพาณิชย์ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้น เมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยแบงก์แย่งสีกันมาก แย่งสีกันอย่างรุนแรง แต่แบงก์ที่แย่งไม่ค่อยได้แย่งชาวบ้านเขาไม่ค่อยได้คือ หวังว่าไม่มีอยู่ในนี้นะฮะแบงก์กรุงไทย ถามว่าแบงก์กรุงไทยสีอะไรครับ ผมถามคนอยู่ในแบงก์นี่คนฟรีแบงก์สีอะไรครับ สีเขียวกับฟ้าครับ มีเขียวปนด้วยนะฮะเขาแย่งสีไม่ได้ไงฮะในขณะที่ ของ อะไรอะแบงก์กรุงศรีจากน้ำตาล สีเหลืองไปเลยยึดสีเหลืองมา สีส้มธนชาติทั้งที่เป็นแบงก์ใหม่ ก็ยังได้สีมา เพราะฉะนั้นการเล่นสีจุดจดจำสีแทนที่จะเป็นโลโก้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ นะฮะจุดจดจำ ทำไมผมตัดสินใจ ทำโรงแรมทั้งหลังเป็นสีขาว แล้วก็ได้ผลมาก เพราะว่าถ้า ถามตุ๊กๆในเชียงใหม่หรือถามอะไรที่ในเชียงใหม่บอกว่า ไปโรงแรมที่เป็นตึกขาวๆ เขาก็จะรู้เลยว่าคือปิงนครา ทั้งที่ดูแลรักษายากมากเลยแต่กัดฟันครับเอาค่าโฆษณามาทาสีดีกว่า เห็นไหมฮะสร้างจุดจดจำ นิเวีย แต่ที่สำคัญที่สุดแบรนด์จะต้องมี essence Volvo essence ของ Volvo คือ ตัวตนที่แท้จริงของแบรนด์ คือแก่นแท้ของแบรนด์ Volvo คือความปลอดภัย เพราะนั้นคุณจะต้องทำอะไรก็ตามถ้าคุณทำ Volvo คุณจะต้องไปที่ทางเดียวกันคือปลอดภัย ถูกต้องไหมครับ เป็นรถยี่ห้อเดียวที่ผมรำคาญมากเลยต้องใส่เข็มขัดทุกครั้ง แม้กระทั่งไปปากซอย เพราะมันร้องอยู่นั่นน่ะ แต่ essence ของเขาคือปลอดภัย ผมเปรียบเทียบให้ง่ายดีกว่า นะฮะ ยาสีฟัน ยาสีฟัน สำหรับคอลเกต essence ของคอลเกต คือ ความสัมพันธ์ขอโทษ ความมีสุขภาพ ในช่องปากที่ดี ความรู้สึกที่แม่มีต่อลูก ความรู้สึกของคุณครูมีต่อลูกศิษย์ feel อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะคอลเกตในขณะที่ใกล้ชิดเป็นไรครับ relationship คือ ความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มสาว เพราะนั้นโฆษณาคนละแบบ แม้กระทั่ง packaging ก็คนละแบบ